ตัว
อันที่จริงได้จริงก็บ่เป็นจังเทื่อ
โอ้ย ของง่ายสมบอก
เออ
มันจะหัวหู มันจะหัวตา
เบิ่งแน่ละบาดนี้ฟังมาอีกแล้วเขาบ่เคยเห็นคนสวยคุยกัน
สุดผู้ชายยังเป็นไห้ แพ้โควิดแน่แพ้วัคซีนแน่
ค่ะ โอ้ยเพิ่นกำลังแนมเบิ่ง
ตาบดีดีเต้าหูสุดผู้ชายนั่น
สองยายนี่จักเว้าอีหยังกันว่าซั่นพุดฮอกกะมาฮอด
เอาผู้ใดเห็นลอตเตอรี่เสียครับมาเอาได้นี่ยาพี่ลานี่ บ่นึกว่าลอตเตอรี่คนเสียจะมาแจ้งหายสนอง
เอา ประกาศ
<laughs> ทั้งแล้วเห็นถือไปแบบประกาศในคนเล็ดลอตเตอรี่เสียแล้ววะสุกลาวะ
ประกาศซุ่มขายลอตเตอรี่นั่นนอกจากรางวัลที่6จะมีมาขายบ่ ใครมากเอาแต่รางวัลที่ 6
เอามาเด้อเอามาเด้อเอามาขายให้ยายโยงเด้อ
รางวัลหยังมึง
นั่น
12 ล้านเก้าไว้ถ้าแช่อนาคตมึงโลดกูเฒ่าแล้วกูว่าเอา12 ล้านบ่เคยมีญาติ
โอ้ยเนาะท่านนายกธรรมถาเบิ่งรอบชิงชนะเลิศเรือเหย้า
เงี้ยวก็หมากอันร่องกองก็หมากทุเรียน
อันยาย
เอาข้าวเช่าแขกกับบอนี้
อาจารย์จะหน่อยให้ยายผากเนื้อเด้อ
บ่มีเงื่อให้ภาคดอกพี่น้อง
เออ ผากกับก็หน้าตาดี
อันชุบภาคนี่อันใครอยู่ข้าบ่ใช่ขัวเนาะเนาะ
เออ
ไปฟังอยู่นี่หึงอ่ะ
ไอ้ยามาเตือนไหมเราซุ่มภาคกลัว
ใครอยู่ข้าบ่ใช่ขัวให้เพราะว่า มีแต่ว่าชุบภาคนี่ ดีดีใครอยู่ที่หมองดีนักจักหน่อย
พระเจ้าบ่เคยเห็นผู้เฒ่า พระเจ้ามายืนเบิ่งผู้เฒ่าโอ้ยมาสร้างเป็นแต่พระยายโยง
โอ้ยคนงามไผสิบ่อยากเห็น
ยายโยงเนี่ยเกือบตายเพราะว่า
ไม่
ติดโควิด
แม่
โอ้ยอายุบัตรขวัญยืนแต่ยายเด้อพี่นาเจ้าปฏิเฒ่าก็นี่
เว้ย มันได้เขามันดีนะเด้อ
เออ
แต่เราไปเล่นวันนี้มันจะแห้งคนละปี
อันนี้